สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ นี่เราก็มาอีกรอบแล้วนะคะ เช้าเราก็มาพี่แซมรอบหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเช้าเรามาเออ วัดขนาดแล้วก็ไปดัดแปลงมานะคะ
อ่า
แล้วก็ไปทำการเย็บแล้วนะคะ พอดีไหมคะ
อันนี้พอดีครับ
นี่พอดี ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้น่าจะหลวมหรือเปล่า
งานมันใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวใส่ได้ยังไงแค่นี้ ฝั่งนี้ต้องถอดสนับงาออกก่อนนะคะ ตาเยอะไปหน่อยนะคะ ตาลาย
ง่วงนอนครับ ก่อนทาปลุกครับ เชเช
<laughs> โอ้องครักษ์นี่ก็วุ่นวายนะคะ ช่วยทุกงานนะคะ มาดูนะคะว่าข้างนี้จะพอดีหรือว่าจะ หลวมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเย็บนี่รู้สึกว่าจะ ใหญ่ข้างหนึ่งนะคะ
พอดีครับเพราะงานทางนี้ใหญ่กว่า
พอดีป่ะ โอ้พอดีเลยถ้างั้น นี้ต้องดันขึ้นไปอีกหน่อย ไม่ต้องเอาขึ้นสูงขนาดนั้นก็ได้
นี่กำลังสวย
อืม
นี่ครับอลังการมาก ถ้าได้สามอันนะครับพอดีครับ
ต้องต้องต้องสามคู่ถึงจะสวยนะคะ
ข้างละสามข้างละสามนะครับ
อืม
ก็ใส่อันเดียวนี่ก็พอแล้วครับ <laughs> โอ้
ใส่อันเดียวมันก็ดูยังไงนะคะ
สวยมากนะครับนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ได้ใส่แห่งานแน่นอนนะคะพรุ่งนี้ แจ๋วแจ๋วนะคะ ชอบไหมคะ
ดีใจครับ ชอบชอบครับ ชอบ
ชอบไหมครับพี่แซม
แซมครับ แซม
โอ้ยตรงนู้น
ครับ
อ๋อโอ้ยพี่ขวัญเอิกๆด้วยนะครับ พี่ขวัญมีแล้วครับ
พ่อจะให้เจ้าชื่อพลอยแซมสัน
อืม ทำไมแต่ก่อนถึงตั้งชื่อว่าแซมสัน
เป็นวัน ที่แซมสันได้กำลังชก อ่า
แซมสันนี่คือนักมวย
นักมวยนะครับนักมวย
สมัยก่อนจะมีอ่าชกมวยชิงแชมป์โลกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางชกเลยครับปืนว่าเมรัศมี
เออควานก็กำลังเชียร์
เชียร์มวยครับ
อืม
วันนั้นก็เลย
พี่แซมเลยออกวันนั้น
ครับก็เลยให้ชื่อว่าแซมสันนะครับ
อืมนี่เป็นที่มาที่ไปของชื่อพี่แซมนะคะ
แซมสันนะครับ
เผื่อบางคนอาจยังไม่รู้ว่าแซมสันนี่ ชื่อมาได้ยังไง ที่มาที่ไปแบบไหนนะคะ มาจากเอ่อนักมวยนี่เองนะคะ
ใช่ครับ สมัยเราเลยชอบชกครับ
เออชอบชก <laughs> เลยต้องมีประวัติหน่อยใช่ไหม
อืม
ส่วนพี่ขวัญเราคะ
เป็นวันพืชมงคลครับ
อ๋อเป็นวันพืชมงคล คุณปู่ก็เลยตั้งให้
ครับ
มีเกี่ยวกับขวัญอืม
สายการเมือง
เมืองอ่ะธันวาล่ะคะ
ธันวาเกิดวันที่
เกิดเดือนธันวา
ธันวาครับก็เลยเป็นธันวาครับ
ก็เลยธันวา ผู้ใหญ่ล่ะคะผู้ใหญ่
พญายธงชัยนี้ เป็นชื่อที่เสี่ยงทาย
เราซื้อ ไม่แต่ก่อนเราซื้อมาเป็น
ชื่อคำเพง
เสียงทายได้คำแพง
เป็นคำเพงและธงชัย
อืมตอนตอนซื้อมานี่เป็นชื่อเอ่อพลายธงชัยค่ะ
เป็นธงชัย ใช่ครับ
แต่ว่าสมัยแต่ก่อนถ้าใครซื้อช้างมาแล้วต้องมาทำพิธี
ให้เขา
สู่ขวัญ
สู่ขวัญแล้วก็เรียก
แล้วก็
ตั้งชื่อเองครับ
ตั้งชื่อใหม่นะคะพ่อใหญ่นี่มีชื่อสำรองอีกชื่อหนึ่งว่า
พ่อใหญ่คำเพง
คำ คำแพงนะคะ แต่ว่าชื่อในตัวรูปพรรณ คือพลายธงชัยนะคะ
ใช่ครับ
น้ำอ้อยเหรอคะ
น้ำอ้อยนะครับ
รู้ประวัติไหม
ไม่รู้ครับ
อืมไม่รู้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ เลี้ยงน้ำอ้อยเกิดมาแต่เขาให้ชื่อเพราะอันนี้นะเขาเคยได้ฟังเขาว่า ตอนที่แม่น้ำอ้อยคลอดใหม่ๆนี่ คือคลอดปุ๊บเขาไม่กินอย่างอื่น
กินแต่อ้อย
กินแต่อ้อยก็เลยให้ชื่อว่า
อ๋อ น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
อ๋อ
อืม
ส่วนแม่น้อยนะครับ
แม่น้อยอันนี้ไม่รู้ประวัติกัน
แม่น้อยคือประวัตินะครับตัวใหญ่นะครับ
อืม ตัวใหญ่
ก็เลยชื่อน้อย
ไม่แต่ก่อนอาจจะตัวน้อยก็ได้ เพราะว่าเราซื้อมาตอนไม่น้อยคือ ตัวใหญ่นะคะเลยไม่รู้ว่าประวัติ ชื่อได้มายังไงบ้าง
วันนี้ก็ มีสายบุญนะครับวันนี้นะครับ
อืม
สายบุญก็ร่วมทำบุญกับเรานะครับอยู่ที่ ปทุมธานีใช่ไหมครับ
ปลาจีนหรือเปล่า
ปราจีนหรือเปล่าอยู่ปราจีนอยู่ปราจีนนะครับ
จำไม่ได้
สมทบทุน
นะครับ อ่า
ซื้อที่ดินให้เราให้กับทางวัด
สมทบทุนกฐินค่ะกฐิน
กฐินนะครับขอบคุณมากนะครับ
อืม
ก็ขอให้ท่านนะครับเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็
เดี๋ยวเราไปใส่เลยนะคะ
จะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไป ใส่กฐินเลยครับใส่กฐินหน่อย
เราได้ยอดเพิ่มมานะคะ
หรือเอฟ ซี ก็ทำบุญมาด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวไปทำบุญให้เป็นสะพานบุญให้
อืม
เอฟ ซี ทางปราจีนบุรีเลยนะครับ เพราะว่า ท่านบอกว่าอยากสมทบทุนซื้อที่ดิน
ค่ะถึง ถึงไม่มาก
ให้วัดด้วยนะครับเราก็เลยจะไป
ถึงไม่มากก็ไม่เป็นไรนะคะ
จะไปทำบุญเลยครับ
อืม
ท่านโอนมาเราก็ทำบุญให้เลยนะครับจัดให้เป็นเลยครับเป็นเป็นสะพานบุญให้เลยนะครับ
ได้ทันทีเลยค่ะ อืม
มาแล้วครับมาแล้วโก้ดิโก้โก้ดิโก้
มัวแต่วิ่งบุญนี่แหละครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ
โอ้
วิ่งบุญอะไร
ก็วิ่งเรื่องงานกฐินนี่แหละครับ
อืม
อันนี้ก็สมทบทุนมาจากปราจีนนะครับ
ครับ ดีใจด้วยครับสาธุบุญด้วยนะครับ
ชื่ออะไรนะครับคุณจำได้ไหมคะ
มาแล้วครับ
อ่านในโทรศัพท์คุณเลยค่ะ
ชื่อชื่อ ศิลานะครับศิลา
อืม
คุณศิลา แล้วก็ได้มา ทำบุญแล้วนะครับตอนนี้ก็ใส่กฐินแล้วนะครับ เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะครับ
อืม แห่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานี่นะคะ
อ๋อ ใครอยากมาก็ได้นะครับ ใครอยากมาทำบุญก็มาได้นะครับยังรับนะครับ
การทำบุญไม่มีสายนะครับ ทำได้ตลอดเวลาครับ
เดี๋ยวเราค่อยหาแม็กมาแม็กเอา
ให้ได้เยอะๆไม่มีปัญหาครับเรื่องนั้น
ได้มา
ให้โตอยู่เหมือนกันวันนั้นนี่
นะ นี่นะ
อืม
ของวัดครับ
อ๋อของวัด
ครับ
มันสวยดีนะแบบนี้นะ
ไม่ได้ซื้อครับของวัดครับ
ของวัด
เอาที่วัดมา
ทำบุญก็ได้ ก็เลยเอาของวัดมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็เวลานั้นก็ไปส่งให้วัดคืน
แล้วก็มันก็เป็นที่วัดเขาเตรียมไว้
อืม
โอ้
สำหรับบุญอยู่แล้วครับ
เริ่มเริ่มเริ่มเงินครับใส่ทองไปเยอะแล้ว
อืม
โกงอิงโกงอิงโกง โอ้
โอ้โหลมแรงครับระวังปลิว
เฮ้
โอ้นั่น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 
ยมาแล้ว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 
พอดีครับเพื่อว่าเรามีบุญนะครับรับไว้ทันนะ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเข้าอู่คืนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
อ่ายกสาธุนะครับนะครับยกทั้งต้นนะครับ
สาธุสาธุเด้อท่านได้ ทำบุญนะครับในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ มั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเชิญ
สาธุด้วยครับขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ ขอมีแต่ความสุขความเจริญให้มีอยู่มีกินมีเหลืออยู่เหลือกินทุกภพทุกชาติไปนะครับ
กินไม่ไว้ใช้ไม่หมดนะครับ
ครับ
ทั้งภพนี้และภพหน้าครับผม
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเชิญเข้าข้างในก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลมจะปลิวนะ
อุ้ยลมลมลมแรงครับเดี๋ยวจะปลิวตั้งไม่ได้ครับ
ลมจะปลิวไปหมดนะ
ตอนนี้ผมก็ได้สมทบมาอีก ห้าพันนะครับ
โอ้
โอ้
ไม่ธรรมดานะครับ
กองกฐินของเราจะทะลุเป้าแล้ว
อืม
ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ครับผม
เออ
อุตุอุตุ
เออเผลอไปไปมามันจะได้เยอะกว่ากองที่บ้านนะครับ
ไม่แน่ครับไม่แน่อันนี้เฉพาะเจ้าเดียวห้าพันลิตรเจ้าหนึ่งกำลังจะโอนมาว่าอย่างนั้นนะครับ
เอง อ๋อ
เพราะว่าเราจะสมทบให้ได้ซื้อที่ให้เยอะที่สุดนะครับ
อืม
เท่าที่จะเท่าจะเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะพยายามให้ถึงที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวปีนี้คือแค่นี้ก่อนปีหน้ามียิ่งใหญ่กว่านี้นะครับปีหน้า
ครับ จัดใหม่ครับ ครับผม
ปีหน้าคือเป็นทีมงานช้างนะครับ
จะเป็น ทีมงานช้างเป็นเจ้าภาพเองนะครับปีหน้า
เพราะว่า
จองไว้แล้วนะครับ
ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะติดเนื้อติดตัวเราไปได้นอกจากคุณงามความดีและก็บุญศีลทานนะครับ
นะ ใช่นอกจากบุญที่เราสร้างไว้ใน
ที่เราสร้างที่เราทำครับ จะเก็บไว้ให้เราใช้ในภพต่อไปชาติต่อไปครับและชาตินี้ด้วยครับ
อ่ะ
ครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันคนเมือง ช่องพ่อมหาทองคำด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกด
ครับ
subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ